CREeper เป็นศัตรูทั่วไปที่จะเข้าหาผู้เล่นอย่างช้าๆ แล้วก็บูมกลายเป็นโกโก้ครันช์และถ้าคุณตายด้วย CREeper บ่อยๆ เราคือพวกเดียวกัน เรามาทำความรู้จักกับ CREeper กับ ห้า เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ CREeper หนึ่ง. นอกจากสตีฟและก็ม็อบมนุษย์ที่ถูกถอนออกไปแล้วนั้น CREeper ก็นับเป็น mod ที่เก่าแก่ที่สุดใน Minecraft ถ้าคุณเดินไปเจอ CREeper แล้วก็อย่าลืมเรียกเขาว่าตา CREeper ด้วยล่ะ เรื่องที่ สอง ที่ CREeper เป็นสีเขียวสดใส นั่นก็เพราะว่าน็อตหรือคนสร้าง Minecraft นั่นเอง เขาพยายามทำให้ CREeper อำพรางตัวได้ดีสำหรับพื้นที่ที่เป็นใบไม้ที่มีสีสันสดใส เพราะฉะนั้นระวังตัวให้ดี เพราะบางที CREeper อาจจะเล่นซ่อนแอบกับคุณอยู่ก็ได้ และผมคิดว่าพวกคุณก็เคยโดนซุ่มโจมตีจาก CREeper มาแล้วไม่มากก็น้อย ใช่ไหมยอมรับมาซะ เรื่องที่ สาม มีคนไปถามว่า CREeper ระเบิดได้อย่างไร ซึ่งผมและทุกคนเองก็น่าจะงงใช่ไหมว่ามันระเบิดได้ยังไง ซึ่งผมก็ได้ไปหาคำตอบมาแล้วดินเนอร์โมนได้กล่าวว่าพวกมันประหม่ามากจนตัวมันสั่นเขย่ารุนแรง เรียกได้ว่าเขย่าจนตัวพวกมันสูสีกันเหมือนกับไม้สองแท่งอะครับ แล้วมันก็เกิดเป็นไฟแล้วก็ระเบิดตุ้ม ผมฟังครั้งแรกเนี่ยผมต้องเอ่ยคำว่า หนานี้ขึ้นมาเลย บ้าน่ะ มันเป็นไปได้เลย แต่ดูจากที่มันระเบิดมันก็สั่นจริงๆด้วยนั่นแหละ เอาเป็นว่าถูกของเขาแล้วกัน เรื่องที่ สี่ จุดเริ่มต้นของ CREeper CREeper เกิดจากโมเดลที่ผิดพลาดของหมู และ CREeper ได้โดนเพิ่มเข้ามาใน Minecraft แบบจริงจังคือ หนึ่ง กันยายน สองพันเก้า ในเวอร์ชัน Java Edition Classic ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลย และผมก็เพิ่งได้มาเล่น Minecraft แบบจริงๆจังๆ ตอน สองพันสิบแปด นี่แหละ และพวกคุณล่ะ รู้จัก Minecraft จากไหน และเริ่มเล่นตอนอายุเท่าไหร่กัน คอมเมนต์บอกผมด้วยเด้อ และก็ข้อสุดท้าย ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เรื่องที่ ห้า ระยะการตรวจจับของ CREeper จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณสวมหัวม็อบ หรือว่าหัวของ monster นั่นเอง ซึ่งผมได้ไปทำการทดลองมาแล้วนะครับ ปิ้ง หลังจากได้ทำการทดลองผมก็ได้รู้ว่าทั้งสองอย่างทั้งใส่และไม่ใส่ มันไม่ต่างอะไรกันเลย <laughs> มันไม่ต่างอะไรกันเลยสักมิลเดียว ก็เอาเป็นว่าข้อสุดท้ายนี่ฟังเอาแบบขำๆก็แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดอะไรก็ได้ที่คุณอยากกดแต่อย่ากด dislike ก็พอสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye.